ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาก็มีการจัดงานราชภัฏยะลาค่ะ ซึ่งเป็นการพัฒนาท้องถิ่นชายแดนใต้ครั้งที่ 1 นะคะ เพื่อเป็นการสะท้อนถึงบทบาทเรื่องของคลังนะคะ เป็นคลังปัญญาท้องถิ่นที่จะขับเคลื่อนการศึกษาค่ะ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ ได้มีการจัดงานราชภัฏยะลา พัฒนาท้องถิ่นชายแดนใต้ครั้งที่ 1 โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามาเป็นประธานในการเปิด ท่ามกลางผู้บริหารของทางมหาวิทยาลัยค่ะ อีกทั้งยังมีคณาจารย์นักเรียนผู้ปกครอง แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาเข้าร่วมงานค่ะ ภายในงานจะมีการจัดกิจกรรมหลักออกเป็น 3 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกค่ะก็คือด้านการศึกษาและนวัตกรรมค่ะ จะมีละครเวทีนะคะ เรื่องของการเรื่องเล่าสาธิตค่ะ ด้านที่2นะคะก็เป็นด้านคุณธรรม แล้วก็ต่อต้านการทุจริตผ่านทางโครงการเยาวชนรู้เท่าทัน สร้างสรรค์สื่อป้องปราบทุจริตค่ะ และด้านที่3นะคะก็คือด้านวิชาการและการแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะ ก็จะเป็นเวทีเสวนานะคะ อย่างเช่นหัวข้อความหวังความทรงจำความสำเร็จค่ะ
โดยทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญสิทธิ์ชัยชนะ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและมวลชนสัมพันธ์ก็ได้กล่าวนะครับว่างานนี้สะท้อนบทบาทของมหาวิทยาลัยในฐานะคลังปัญญาท้องถิ่นที่ขับเคลื่อนด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของสถาบัน ซึ่งงานนี้นะครับก็เป็นมากกว่าการจัดแสดงผลงาน หากเป็นต้นแบบของการบูรณาการองค์ความรู้สู่การปฏิบัติจริง โดยมหาวิทยาลัยนะครับก็มีการตั้งเป้าสู่ในการขยายผลนะครับสู่พื้นที่อื่นๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงระดับประเทศด้วย เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่นให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน พร้อมกับกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมนะครับในความสำเร็จของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ